ห้ามมีน้ำเลยนะผัดหนูนาห้ามเติมน้ำห้ามอะไร ไปเอาจากองคลักษ์นะไล่ตีหนูเขาเกี่ยวข้าวแล้วเอามาสดแล้วก็มาย่างอยุธยาเขาต้องย่างที่อื่นย่างไม่ย่างไม่รู้นะเขาซั่วหนูอะไรนะเขาไม่ค่อยย่างกันแต่ลุงต้องย่างคนภาคกลางกินกันแบบนี้ลูกแล้วก็ผัดมีมะพร้าวคั่วเนี่ย นี่แหละผัดหนูนาภาคกลางเผ็ดพริกแกงอันนี้เผ็ดลุงตำไว้ลูก ไม่ยากเลย เมื่อไหร่อร่อยนะเวลาหนูนาเนี่ยถ้าเรา ซื้อฉันไม่กล้า ฉันกลัวเป็นหนูคลองเตยอ่ะตัวมันใหญ่อ่ะขนก็ไม่มีขอน้ำมันอีกหน่อยเขายังไม่หอมเลย เดี๋ยวโดนไอ้นี่ดูดหมดแหละมะพร้าวคั่วดูดหมด นี่ผัดเหมือนกันผัดเหมือนอย่างอื่นแหละลูกแต่เราไม่ ได้ใส่นมใส่อะไรเดี๋ยวมีโอกาสยำหอยเชอรี่ให้ดูหอยปังก็ได้หอยโข่งนาเหมือนกันสูตรเดียวกัน ไม่ออกเลยเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก็อ๋อได้กินละ อ่ะหนูนาลงไป ห้ามมีน้ำเลยนะผัดหนูนาห้ามเติมน้ำห้ามอะไร แห้งๆเขากินกันแห้งๆลูกเดี๋ยวใส่ไอ้เครื่องผัดชาเราเนี่ยแหละไม่มีอะไรเยอะลูก หอมละหอมละหอมละพริกเขาเริ่มไอ้เนี่ย พริกเขาอยู่ในตู้เย็นไงลุงทำแล้วลุงเข้าตู้เย็น อ้าวลงเลยลูกเดี๋ยวค่อยปรุงลงเลยพวกนี้ต้องแห้งๆลงไปก่อนแล้วค่อยปรุงแล้วแต่ใครจะลงหลังลงก่อนอันนี้ต้องแห้งเนี่ยผักให้แห้งเลยต้องกินแห้งๆผัดเอกให้ผักเขาแห้งให้อะไรเดี๋ยวเรามียี่หร่ามีมะพร้าวคั่ว มะพร้าวลงได้แล้วลูก ปื๊ดเข้าไป คั่วไว้แล้ว ไม่ได้สอนคั่วนะเพราะว่าใช้เวลานานลูก นี่แหละ ต้องลองชิมฉันให้ชิมหมดไม่มีอะไรเลยก็แค่เนื้อสัตว์แหละลูกฉันสอนทุกคนนะ ฉันขอผงนัวหน่อยเดียวอ่ะพอ อ้าวเดี๋ยวนิดนึงรู้สึกเขาเยอะไปหน่อยนึงเปิด ตาลอีกนิดนึงลูก ให้เขามีรสชาติอีกนิดนึงใครจะใส่อะไรอยู่ที่รสชาติพวกเธอฉันแค่สอนเธอทำนะลูก อ่ะ ทีนี้แหละจบด้วยยี่หร่ากะเพราก็ได้ใครไม่มียี่หร่าก็กะเพรานะลูก แต่ซอยก็ดีนะ ซอยดีเลยนะซอยเขาให้ละเอียดให้เราได้กินง่าย
อื้อหือกลิ่นมะพร้าวออกเลยค่ะพ่อ
เขาจะอย่างนี้แหละอร่อยมะพร้าวอร่อย คางคกยิ่งอร่อยสูตรเดียวกันใครอยู่อยุธยา FC ฉันนะบอกโอ้โห กบมะละนะเขาเรียกกบมะละนะอร่อยมาก นั่นแหละให้ผักสลบให้แห้งๆเลยไม่งั้นถ้าสดๆนี้ไม่อร่อยให้ผักเขาแบบโดนความร้อนให้แบบ มีมะพร้าวแล้วไม่ติดกระทะแล้ว มะพร้าวเขามีมันในตัว นี่แหละอาหารน่ะง่ายเราแค่เดินไปซื้อกินไงลูก ได้ อะไรหรอก